เฮ้ยโดนด้วย โอ้ยกำลังบ่นเลยว่าตัวเงียบ เฮ้ย โดนแล้ว สวัสดีตอนเช้านะครับวันนี้มาเช้าเลย หมายเดิมแต่วันนี้มาเปิดทางด้านซ้ายนะ น้ำนิ่งแต่วันนี้มันจะมีลมโชยนิดนึง เช้าตรู่อากาศเย็นนะครับ วันนี้น้ำกำลังเดินขึ้นนะน้ำสวยวันนี้แต่ว่า ช่วง11 โมงไปแล้วน้ำตายนะครับเดี๋ยวลองดู หาผลงานกันนะ เหมือนทุกครั้งนะลองปลายางกันเลยหัวจิก 3.5 กรัมนะ วันนี้ใช้ช็อค 20 ปอนด์นะ สาย PE 0.6 วันนี้ไม่ได้กะเล่นของใหญ่นะ แต่กะมากะ ลองดูฮะสาย 0.6 ก็ น้ำสวยมากนะไม่ใสจัดแต่ว่าอยู่ในเกณฑ์สวย น้ำกำลังเดินขึ้นนะ เดี๋ยวถ้าลองแถบนี้ไม่มีตัวก็จะกลับไปทางแถวเดิมนะ มาใส่เปิดคลิปกันแล้วก็มันก็น่าลองดูแถวนี้ น่ามีตัว ดูสิดู มีไหม น้ำที่สวยทำไมเงียบจัง เอ๊ น้ำกำลังเดินดีนะขุ่นก็ไม่ขุ่นมากนะกำลังถือว่ากำลังสวยเลย แต่ตัวเงียบ เฮ้ยโดนด้วย โอ้ยกำลังบ่นเลยว่าตัวเงียบ ไซส์เล็กนะ แต่ก็ ยังโอเคว่ามีตัวอยู่นะ ตัวติดเดียว ตัวถ้าด้ามเบ็ดเนี่ย ปล่อยครับปล่อย โอเคหนึ่งแต้มมาละ ไม่ได้เปิดกล้องนะไอ้เก๋าไซส์เล็ก กัดเหยื่อฟักตัวเล็กนี่ เข้าคางนะฮะ กัดเข้าคางไซส์เล็กไปนิดนึง ปล่อยไป ปลาอะไรกัดวะ โอ้ไอ้ปานนะไอ้ปาน ข้างปานตัวเล็ก สมก็เหยื่อเลย ปลาเก๋าเมื่อกี้ก็ไซส์นี้เลยกัด ข้างปาน ไว้ ริมไม่ค่อยดีเลยครับ <coughs> ใบสนมันตกอยู่เวลาตีเหยื่อมันชอบติดนะ ไม่ค่อย work เท่าไหร่แต่ก็พอตีได้อยู่ เวลาที่ติดมา ใบสนจะติดอย่างนี้แล้ว action มันจะเสียนะ โดนอ่ะ โดนจะได้ ใช้พองามนะใช้พองาม ถือว่าใช้ได้อยู่นะ น้ำมันเดินขึ้นนะแล้วปลามันน่าจะขยับจากน้ำลึกขึ้นมาอยู่ตามแนวหินแต่ยังทยอยมาเรื่อยๆนะเพราะน้ำมันน่าจะเต็มที่11 โมง หนักเว้ย พุ่งเข้าฝั่ง ไซส์สวยอยู่ ไซส์ประมาณ3 ขีดนะ อุ้ยหล่นพอดี ต้องงัดแรงๆนะงัดค่อยไม่ได้มันเข้าหินนะคันมัน สายก็เล็กคันก็อ่อน ใช้รุ่นๆนะ น้ำน่าจะกำลัง จะเป็นหัวน้ำหรือเปล่าแล้วเรือออกแล้ว โดนแล้ว นี่ไซส์สวยอยู่ฮะ ใช้ได้นะ กัดปลายยางนะ ตีแล้วเลาะแนวหินนะน่าจะเป็นแนวหินทิ้งนะข้างนอกก็จะเป็นหินกระจายกระจาย ใช้ได้อยู่ อุ้ยไซส์ใหญ่ด้วย ไซส์ครึ่งกิโลได้ อุ้ยตัวเกือบเป็นโลเว้ยไม่ใช่ครึ่งโลอะ ตัวนี้น่าจะ6 ขีด 7 ขีดได้กัดเบามากนะ ใช้ได้เลยนะ ประมาณ 6-7 ขีดได้ตัวนี้ กัดปลายยาง ขาวหัวแดงนะครับ ของน้าศักดิ์นะ FC ในช่องให้มา ลากผ่านหินโดนเลย ใช้ พองงามนะไม่ขี้เหร่เท่าไหร่ อุ้ยกัดตรงหน้า กัดแรงมากนี่กัดตรงหินก้อนนี้เลย ไซส์สวยนะ กัดไกลๆตกใจเลย พอสายแล้วก็ มันจะมีคลื่นเดิงนะลมก็ค่อนข้างจะเริ่มแรงนิดหน่อยนิดนึงนะ แต่ก็ ไม่เท่าไหร่ แล้วก็น้ำไหลแรงมากสังเกตดูริ้วน้ำน้ำจะพัดจากขวามือเนี่ยไปซ้ายมือ น้ำไหลแรงมากมันจะเดินเร็วนะแต่พอสัก11 โมงเนี่ยมันจะหยุด ตายนะ เสร็จแล้วก็ หลังจากนั้นก็น่าจะเป็นตอนบ่ายโมงนะ น่าจะเดินอีกครั้งหนึ่ง จำไม่ได้เหมือนกันแต่น่าจะประมาณนี้แหละ เราก็ อาจจะไม่รอให้มันถึงเวลานะแต่ กลับก่อน ก็ ผ่านไปน่าจะ2 ชั่วโมงกว่านะสำหรับการตกของทริปนี้ ก็ได้มารวมๆน่าจะประมาณ 6-7 ตัวนะครับ เหมือนคราวที่แล้วเลย แต่ก็โอเคอยู่ถือว่าใช้ได้มีไซส์สวยๆตัวประมาณ6 ขีด เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะครับทริปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ท้ายนะครับ ปิดคลิปไปแล้วตีเล่นโดนเฉยเลยไซส์สวยด้วย นี่ ปิดคลิปไปแล้วนะครับ ตีเล่นๆก่อนกลับโดน ให้เข้าหิน นี่ <laughs> ตัวกระตีดเลยกัดเข้าหินเฉยดูได้ใหญ่กว่าเหยื่อหน่อย ปล่อยนะครับ